ค่ะ ก็จะมา อธิบายนะคะเกี่ยวกับการ กรอกตัวรายละเอียด งบประมาณในข้อเสนอโครงการนะคะ ซึ่งเราค่ะจะต้องมีการปรับแก้ตัวงบประมาณนะคะ ให้สอดคล้องกับ ตัวงบประมาณที่ได้รับจัดสรรตามร่างพรบรายโครงการนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะระบบเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนหรืออัปเกรดให้ กรอกตัวรายละเอียด งบประมาณแบบอัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราจะต้องมีการปรับแก้เนื่องจากว่าการกรอกไปครั้งที่แล้วค่ะ มันก็ถูกดึงข้อมูลมาค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่เรียบร้อย แล้วก็ไม่รองรับในการ บันทึกตัวงบประมาณ ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งในมันก็จะมี 3 ส่วนสำคัญนะคะ ซึ่งส่วนแรกค่ะ อย่างแรกที่เราจะต้องพิจารณานะคะ คือข้อมูลทั่วไปค่ะ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับตัวที่เราจะต้องกรอกงบประมาณเนอะเราก็จะเห็นว่า อย่างเช่นโครงการนี้นะคะ โครงการนี้ก็จะเป็นงบประมาณที่ดำเนินงาน 3 ปีนะคะ แล้วก็เป็นโครงการใหม่ ซึ่งถ้าเป็นโครงการใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่มีให้ เลือกนะคะว่ามันเป็นโครงการใหม่ ปีที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่โครงการใหม่ก็จะเริ่มเป็นปีที่1นะแต่ถ้าสมมติว่าโครงการไหนเป็นโครงการต่อเนื่องเนี่ยค่ะ เราก็จะมาดูว่า โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องนะคะ เป็นโครงการกี่ปี แล้วก็ ดำเนินการเป็นปีที่เท่าไหร่ดำเนินการเป็นเท่าไหร่ก็คือเป็นปีที่เสนอขอค่ะ เป็นปีที่เท่าไหร่เนาะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ก็โครงการที่ดำเนินการก็จะเป็นปีแรกนะคะ ซึ่งณจุดนี้เราจะต้องพิจารณาก่อนว่า ถูกต้องไหมนะคะ ซึ่งถ้าเป็นโครงการต่อเนื่องก็จะต้องเลือกปีให้ถูกต้องนะคะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนแรกเนอะที่เราจะต้อง พิจารณานะคะ ซึ่งเราจะบอกว่าในการปรับแก้ตัวข้อเสนอโครงการที่มีการอัปเกรดจากครั้งเดิมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนของงบประมาณนะคะ ซึ่งส่วนของงบประมาณที่เราจะต้องทำเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ในแท็บที่เป็นแผนงานนะ ซึ่งตัวแผนงานเนี่ยค่ะ ก็ จะมาดูในส่วนที่เป็นงบประมาณตลอดทั้งโครงการนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ระบบเนี่ยค่ะ ได้ดึงตัวฐานข้อมูลที่เราเคยกรอกไว้ครั้งที่แล้วเนี่ย มาโชว์เนอะซึ่งข้อมูลมันก็อาจจะยังไม่ครบนะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหม่เนอะปีที่เสนอขอเนี่ยเป็นปีแรกนะคะ เราก็จะดูว่า เราก็จะต้องเลือกนะคะว่าถ้าเป็นปีแรกเนี่ยเราจะต้องแตกตัวคูณโดยละเอียดนะคะ ปีที่2ที่3เนี่ยก็จะเป็นงบประมาณประมาณการ ซึ่งสามารถประมาณการงบประมาณได้ แต่ถ้าโครงการไหนมีการแตกตัวคูณไว้แล้ว ก็ไม่ต้องไปแก้นะคะ ก็คืออาจจะต้องลบในส่วนที่ไม่ได้ใช้ออก แล้วก็ใส่รายละเอียดให้ครบนะคะ ค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ ระบบเนี่ยจะถูกดึงมาตั้งครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะได้แจ้งว่า 1บรรทัดเนี่ยค่ะขอให้ใส่1รายการเนอะซึ่งโครงการนี้ก็ใส่1บรรทัดต่อ1รายการค่ะคือจะทำให้การแก้เนี่ยก็ค่อนข้างไม่ได้ยากมากนักนะก็เราก็จะมาดูว่าระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะก็จะให้ใส่ตัวจำนวนหน่วยนับคนต่อรายการครั้งต่อเดือนแล้วก็รายการต่อหน่วยซึ่งมันก็จะตรงกับตัว Excel ที่เราเคยทำไว้นะคะซึ่งเราก็ เอาตัวข้อมูลใน Excel เนี่ยมาใส่ในระบบเนี่ยค่ะให้มันเหมือนกันเราจะเห็นว่าระบบเนี่ยมันถูกซ้ำในอัตโนมัติในตัวช่องงบประมาณที่เป็นสีเทาเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ค่ะอย่างเช่นที่โครงการนี้ได้กรอกนะคะก็เป็นค่าเบี้ยเลี้ยงซึ่งเราก็เขียนตัวคูณมาแหละว่า400 บาท20 ครั้ง2คน1วันนะคะเราก็เอาข้อมูลตัวนี้มาใส่ใน ตารางนี้ค่ะเราก็จะเห็นว่า พอใส่เสร็จเนี่ยระบบก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเนอะในส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนรายการต่อไปนะคะที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นค่าจ้างเหมาเก็บข้อมูลเนี่ยจำนวน5ครั้ง ครั้งละ 5,000 บาทซึ่งตอนนี้เราเห็นว่าข้อมูลมันขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกต้องเนื่องจากว่าพอเราปริ้นออกมาเนี่ย ตัวรายละเอียดในช่องเล็กๆเนี่ยค่ะมันก็จะไม่ได้โชว์เพราะเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลเนอะเราก็ มาใส่นะคะว่าเป็น5ครั้ง ครั้งละ 5,000 บาท ซึ่งพอเรากดปุ๊บเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะตัวเลขเนี่ยมันจะหายไปเนื่องจากว่าเรายังใส่ข้อมูลไม่ครบเนอะแล้วก็ใส่จำนวน เป็น1รายการก็ได้ค่ะเราก็เลือกใส่เนอะว่ามันมีหน่วยตรงไหนบ้างเป็น1รายการนะคะแล้วก็1รายการค่ะแล้วก็ จำนวน5ครั้งนะคะ ครั้งละ 5,000 บาท ค่ะเราก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยมันถูกคำนวณอัตโนมัติและถ้าสมมติว่าเรา ใส่ครบเนี่ยระบบก็จะคำนวณให้แต่ถ้าเราไม่ใส่ไว้แบงค์ไว้ระบบมันก็จะขึ้นว่า0นะคะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องใส่อันไหนที่ เป็นเว้นว่างเราไม่ได้ถูกเอามาคำนวณก็จะต้องใส่นะคะซึ่งระบบที่คำนวณอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเอาช่องที่1คูณช่องที่2คูณช่องที่3แล้วก็คูณช่องที่4เพื่อจะเป็นจำนวนตรงนี้นะคะซึ่งรายละเอียดตรงนี้เราก็ต้องดูแล้วก็ทวนอีกทีนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าระบบถูกดึงมาแหละแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ใส่ตัว รายละเอียดพวกนี้ซึ่งเราก็ต้องมานั่งใส่ให้หมดนะคะ ซึ่งพอระบบคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมี ส่วนตรงนี้นะคะเป็นภาพรวมก็คือภาพรวมของค่าใช้สอยนะคะในที่เราใส่เนี่ยมันก็จะขึ้นอัตโนมัติเนาะซึ่งคราวนี้โครงการนี้ดำเนินการเป็นปีแรกนะคะซึ่งเป็นคำขอในปีแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่เรากรอกไปเนี่ย ในส่วนตรงนี้งบประมาณที่เสนอขอตรงไหมค่ะซึ่งตรงนี้มันก็จะขึ้นอัตโนมัติว่างบประมาณทั้งหมดเนี่ยที่เสนอขอเท่านี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องปรับแก้ตามงบประมาณที่ได้รับจัดสรรนะคะ ค่ะเราก็จะมาดูว่า ในส่วนที่มันแบงค์เนี่ยค่ะ ก็คืออาจจะเป็นงบประมาณหรือรายการที่เรากรอกไว้ณตอนนั้นเนอะแต่ว่าเป็นงบประมาณที่เป็นงบประมาณของปีอื่น อย่างเช่น อันเนี้ยเป็นรายการงบประมาณค่าใช้สอยของปี 2569 เนอะซึ่งมันก็จะไม่ปรากฏอยู่ในปีที่ 1 2567 อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราอาจจะ recheck ก็ได้ว่าอะ ไปขึ้นในปีที่ 3 ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะ ดูปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ารายการเนี้ย 2569 ค่ะ ไปขึ้นเงินงบประมาณในปี ที่ 3 นะคะ ปี 69 ซึ่งรายละเอียดเนี้ยเราก็อาจจะใส่เป็น ใส่รายละเอียด ภาพรวมก็ได้นะคะ ถ้าเป็น ปีประมาณการ ก็ใส่ไป หนึ่งรายการ ค่ะ เพื่อจะให้มัน ครบถ้วนนะคะ ในปี 69 เป็นปีประมาณการก็ โครงการนี้ก็จะใส่ประมาณการเป็นเลขกลมๆ โดยแยกแต่ละหมวดนะคะ อันนี้ก็จะใส่ให้ครบถ้วนนะคะ ส่วนเรามาดูว่าปี ที่ 3 เราใส่งบประมาณประมาณการไปแล้ว ส่วนอื่นเราไม่ได้ใช้ทำยังไง เราก็ลบได้นะคะ ซึ่งพอลบเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายในปี 68 เนอะเราจะมาดูว่า ในปี 68 ที่เราลบไปเนี่ย มันลบด้วยหรือเปล่า ซึ่งพอเรากดลบแล้วเนี่ย หน้าจอมันก็ยังไม่เปลี่ยนเนอะเราอาจจะต้องกดบันทึก หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้หน้าจอมา refresh ค่ะ หน้าจอมา refresh แล้วก็กลับไปที่แผนงานใหม่ อันนี้ก็จะทำให้เสียเวลานิดหน่อย ค่ะ เมื่อกี้เราได้ลบตัว รายละเอียดนะคะของปีที่ 3 ในรายการที่เป็นประมาณการค่ะ เราจะเห็นว่างบประมาณเนี่ยมัน รายการที่เราได้ถูกลบเมื่อกี้มันได้ลบไปแล้ว ซึ่งเราเห็นว่า ปีไหนรายการไหนที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ เราก็สามารถลบได้ ค่ะ ที่มันเป็นแบบแดดๆเนี้ยในปีอื่นอะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเป็นรายการของปีที่ 1 ซึ่งระบบเนี่ยมันถูกดึงมามันพอมันดึงมาเสร็จเนี่ยมันดึงมาทุกปีเนาะซึ่งเราก็จะใช้ในเฉพาะในส่วนที่เราใช้อะค่ะ ในปีแรกอันนี้เราไม่ใช้เราก็กดลบ ก็กดตกลงนะคะ แล้วก็อาจจะกดบันทึกหนึ่งครั้ง เพื่อให้หน้าจอมา refresh ปรับแก้ตรงนี้อาจจะใช้เวลาค่อนข้างมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะเราจะต้องมานั่งไล่กรอก ทั้งหมดนะคะซึ่งโครงการนี้ดีหน่อยก็คือจะใส่1รายการต่อ1บรรทัดซึ่งจะทำให้ไม่ยุ่งยากในการปรับแก้ในครั้งนี้เนาะส่วน โครงการไหนนะคะที่ใส่ หลายๆรายการใน1บรรทัดเนี่ยค่ะก็อาจจะต้องแยกออกมาเป็นรายการละ1บรรทัดนะเนื่องจากว่าพอเราไม่ได้แยกอะค่ะเงินที่เราจะกรอกตรงนี้เราก็จะกรอกไม่ได้นะคะ ค่ะแล้วก็เห็นว่าที่เราลบเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้หน้าจอได้ refresh แล้วมันก็หายไปค่ะ เป็นในรายการในปี68ซึ่งเป็นรายการปีที่2เนอะเราก็มาดูว่าปีที่2ยังอยู่ไหมซึ่งปีที่2ก็ไม่ได้กระถูกกระทบอะไรนะคะมันก็ยังอยู่ค่ะก็รายการไหนที่เราไม่ได้ใช้ในปีนั้นก็สามารถลบได้นะคะ อย่างกรณีที่บอกว่า รายการหนึ่งใส่ไปแบบเยอะมากอะไรเงี้ยใส่ไปหลายๆรายการเนี่ยจะแยกยังไงก็คือ มันสามารถเพิ่มรายการได้อะค่ะก็ ถ้าเราจะต้องลบออกแล้วทำใหม่เนี่ยก็ เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่บางทีอาจจะง่ายกว่า ในการที่มานั่งแก้ทีละบรรทัดหรือว่าใครอยากจะแก้ก็สามารถเพิ่มรายการได้ถ้าบรรทัดที่เราจะใช้เนี่ยมันไม่พอเนอะ เราก็กดมาที่เพิ่มรายการตรงนี้นะคะแล้วก็มาดูว่าประเภทที่เราจะเพิ่มเนี่ยเป็นประเภทไหนก็จะเป็นงบดำเนินงานงบเงินอุดหนุนนะคะซึ่งถ้าเราอยากจะเพิ่มตัวค่าใช้สอยที่เป็นงบดำเนินงานนะคะเราก็จะมา เพิ่มตรงนี้เนาะก็เราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราทำในปีไหนซึ่งอย่าหลงนะคะซึ่งมันจะทำให้เราอะทำผิดได้นะว่าแบบทำไมเพิ่มแล้วเงินไม่ลดอะไรเงี้ย เพิ่มแล้วเงินไม่เพิ่มหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมาดูว่าเราทำในปีไหนต้องทำในปีนั้นนะ แล้วก็งบประมาณหมวดอะไรที่เราจะเพิ่มเป็นค่าใช้สอยจำนวนรายการเนี่ยค่ะมันหมายถึงว่าเราสามารถเพิ่มตรงเนี้ยจะทำเนี่ยประมาณกี่รายการเราขอเพิ่มเป็น2รายการเนอะแล้วกดบันทึก ค่ะพอกดบันทึกเนี่ยค่ะมันก็จะเห็นว่าเป็นช่องว่างอีก2รายการเนอะเราก็ใส่รายละเอียดไประบบมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเหมือนกันนะคะ เหมือนที่เรากรอกหรือแก้ไขตรงนี้แหละค่ะแล้วก็ ประเด็นสำคัญในการกรอกงบประมาณนะคะขอให้พิจารณาตามหลักเกณฑ์ที่ทางสกสวแจ้งนะคะว่าจะต้องค่าเดินทาง เรทเท่าไหร่ค่ะก็คือตามข้อกำหนดเขาเลยค่ะเรท400ค่าพาหนะในการเดินทางไม่เกินเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องแยกค่าพาหนะกับแยกค่าน้ำมันออกจากกันนะคะแล้วก็จะมีข้อหลักเกณฑ์ก็คือค่าที่พักอะไรเงี้ยค่ะได้เรทเท่าไหร่อะไรเงี้ยขอให้อิงตามเรทของสกสวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า OT หรือต่างๆนะคะซึ่ง จึงใช้หลักเกณฑ์เดิมก็คือค่าจ้างไม่เกิน 30% ของงบประมาณ ของแผนงานนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือเรื่องผลลัพธ์ผลผลิตอะค่ะ ทวนดูอีกทีว่าผลลัพธ์ผลผลิตอะค่ะ ขอให้ใส่เฉพาะ ผลลัพธ์ผลผลิตของ ปี 67 ที่เป็นปีงบประมาณที่เสนอขอนะคะ เนื่องจากมันจะไปเชื่อมโยงกับการส่งคำรับรองเนอะเพราะว่าระบบอะค่ะจะดึงตัวข้อมูลที่เรากรอกในวันเนี้ยแล้วก็จัดสรรเนี่ยถ้าไม่มีการปรับแก้มันก็คือตัวชี้วัดที่เราจะต้องส่งมอบให้สกสว ในอนาคตนะคะ ซึ่งจะต้องใส่ให้ครบถ้วนแล้วก็ให้สมบูรณ์ที่สุดเนอะไม่ให้มันผิดมากเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันผิดแล้วมันจะไม่สามารถแก้ไขได้เนอะ ก็ใส่เฉพาะปีที่ได้รับเงิน หรือปีที่เสนอขอคือปี 67 นะคะ แล้วก็ ลองรีเช็คตัวผลผลิตผลลัพธ์ให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ตัวผลผลิตผลลัพธ์เนี่ยค่ะ ถ้ามีการ ปรับลดงบประมาณเนี่ยค่ะ ก็ขอให้ปรับลดงบประมาณ ขอให้ปรับลดตัวชี้วัดตามงบประมาณที่ได้รับอย่างเหมาะสมนะคะ ไม่ใช่อาจจะต้องดูความพิจารณาความเหมาะสมอีกที เพราะว่าเขาอะ จะเทียบกันเนอะถ้างบประมาณมันลดไม่เยอะแล้วเราลดตัวชี้วัดที่เยอะมากเนี่ยค่ะ โดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ย สอบถามกลับมานะว่า ถ้าลดและเงินนิดเดียวแต่คุณงบประมาณลด นิดเดียว แต่ว่าผลผลิตลดเยอะเนี่ยก็จะต้องมีข้อสังเกตกลับมานะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องมีการปรับแก้หรือเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่เคยมีการเพิ่มเติมมาก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ เราปรับแก้ในส่วนไหนรายละเอียดส่วนไหนอะค่ะเราก็จะต้องไปใส่ในรายละเอียดของ เอกสารแนบที่ 5 ด้วยนะคะ ว่าเราไม่ได้มีการปรับแก้ใน เงินเท่าไหร่เงิน ในส่วนไหนหมวดไหนค่ะให้เรียบร้อยแล้วก็มีการปรับแก้ตัวผลผลิตผลลัพธ์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งจะต้องรายงานใน แบบฟอร์มที่เป็น เอกสารแนบที่ 5 นะคะ ซึ่งพอเรากรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็แนบเอกสารที่มีการปรับแก้ใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ถ้าเรามาตรวจสอบความถูกต้องแล้วเราเห็นว่าเนี่ยยังเป็นสีแดงเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะกรอกบันทึกได้นะคะ ซึ่งอาจจะต้อง ให้ผู้ร่วม อันนี้คือติดสีแดงเกี่ยวกับผู้ร่วมคณะ ผู้ร่วมวิจัยค่ะ ต้องมีการ ยอมรับแล้วก็ข้อมูลในวิจัยไม่ครบถ้วนเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ไม่มีอะไรเงี้ยค่ะเขาสามารถรีเช็คหมดเราก็ต้องไป ให้ผู้ร่วมดำเนินการนะคะกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะแล้วก็กดส่งมาที่ทางผู้ประสานนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูแล้วปุ๊บเราก็มาลองปริ้นดูนะคะ ว่าข้อมูลที่เรากรอกไปนะคะ เรียบร้อยหรือว่าครบถ้วนหรือเปล่านะคะ ซึ่งการกรอกตัว งบประมาณนะคะมันจะต้องสอดคล้องต่อตัว Excel ที่เราปรับแก้นะคะ มันจะต้องเป็นข้อมูล ที่ตรงกันเนาะแล้วก็เมื่อกี้ส่วนที่ งบประมาณนะคะ ที่บอกว่า มันจะสามารถเช็คได้ค่ะว่าเราได้แก้หรือไม่แก้เนาะมันก็จะขึ้นตรงนี้เลยว่างบประมาณปีที่1นะคะ หน่วยนับอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่เนี่ย มันก็จะ blank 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 แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ถ้าเราไม่ได้ใส่ไม่ครบถ้วนเนี่ยเขาก็จะตีกลับ อย่างเช่นอย่างค่ะรายการที่เราได้เพิ่มเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ข้อมูล มันก็จะขึ้นเป็นตาราง แต่มันก็จะว่างเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ต้องมานั่ง recheck อะค่ะ ว่าเราใส่ครบถ้วนหรือเปล่าเนาะ ค่ะมันก็จะขึ้นงบประมาณ ทุกปีค่ะ อย่างเช่นปีที่2ที่บอกว่าเราใส่รายการแต่เราไม่มีเงินแล้วเราไม่ได้ลบเนี่ย มันก็จะขึ้นแล้วมันก็ มันค้านมันไม่ มันก็ขึ้นนะคะแต่ว่ารายการงบประมาณเนี่ยมันไม่มีเนาะซึ่งเราก็ควรที่จะลบออก เหมือนกันค่ะ ซึ่งอันไหนที่รายการไหนที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ต้องลบออกอะค่ะ ไม่งั้นมันก็จะขึ้น แต่ว่ามันก็จะไม่มีข้อมูลเงินนะคะ ซึ่งถ้าเรามีตัวคูณอะไรพวกนี้เราก็อาจจะต้องใส่ให้มันสอดคล้องกับ รายละเอียดที่เรา กรอก ในช่องที่เขากำหนดมาให้ตรงอะค่ะ ส่วน อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการกรอกข้อมูล งบประมาณที่ทางระบบได้มีการอัปเดตแล้วก็ปรับแก้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่ง หากมีประเด็นไหนก็ค่อยถามมาอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ